เนี่ยทองเขาเอาเนี่ย จริงๆ เดี๋ยวได้เส้นใหญ่กว่าเก่าเอื้อย แต่ก่อนนะ ก่อนที่ผมจะมาที่นี่นะ ผมมาที่นี่นะ พี่สาวผมน่ะ กับพ่อกับแม่ปิดกั้นไม่ให้ผมมาเลย เพราะอะไร เขาบอกว่ามึงสิโดนต้มโดนหลอก พี่สาวผมทุกวันนี้เป็นผู้จัดการออมสิน ตอนนี้เขาย้ายจากห้วยแถลงมาสาขาประตูชุมพล ตอนเนี้ย จากที่พวกนี้ต้าน แต่ทุกวันนี้วิ่งตามผมทั้งตระกูล ผมเลยบอกว่าวันนี้น่ะ อีสานเหนือใต้บ่ทันมี เราเป็นรุ่นแรก ถามว่ากลับไปเนี่ย จะมีคนให้พรท่านไหม มี คือใครครับ คนข้างบ้าน คนรู้จักกัน อ้าปากสิบอกเขา เขาบอกเขาก่อน สูโดนต้ม อย่าไป เอาง่ายๆ 70 ล้านคนในประเทศไทย เขามาเจอกันเมื่อนี้ ผมบอกว่า ไม่ใช่เหตุบังเอิญ เพราะสายบุญ บุญสัมพันธ์ได้มาเจอกัน PMK เขาจะเอาเฉพาะคนที่บุญสัมพันธ์ ถ้าเจ้าเข้ามาแล้ว ถ้าเจ้ามีบุญเจ้าก็ได้กิน เพราะหยังเจ้าซื้อเอาไปกิน มีหยังเขาสิให้โดยที่ว่าเขาไม่อะไร เขาไม่ให้คุณลงทุน ไม่มีหรอก แน่นอนแหละ เล็กกลางใหญ่เลือกเอา แต่ข้อสำคัญ พวกกระดานนี่ไม่ใส่หา
เนาะ เอาไหมครับ
ไหนอะ
เอาไหมครับ
เอากระดานมา เดี๋ยวจะเขียนให้ดู ถ้าคุณเลือกเล็กกลางใหญ่ เสียเปรียบได้เปรียบเป็นยังไง แผนการตลาดผมบอกว่าเรามีโอกาส เพราะตอนนี้ผมจะไปเปิดตลาดพิมายชุมพวง พิมายชุมพวง ใกล้บ้านเฮาพร้อม หลังจากนั้นถ้ามาจากชุมพวงมาห้วยแถลง มาตรงข้างมาดมานั่น มาเจอที่ผมที่ผมซื้อไว้ 10 ไร่น่ะเด้อ นะ เดี๋ยวพวกเจ้าสิได้ไปพักไปอยู่ เพราะหยังครับ ผมเฮ็ดเพื่อองค์กรอีหลีครับ นะ ผมเข้ามาหม่องนี้ระยะเวลา 4 ปีที่ชาญชัยได้บ้าน เงินสด รถยนต์ ที่ดิน จับต้องได้ ซื้อทองเขาว่าทองปลอม แล้วแต่เขา ซื้อบ้าน ซื้อที่ ซื้อรถ มันสิบอกว่าบ้านกับที่รถปลอมก็ย่างมันบอก แม่นบ่ครับ นี่คือหลักๆ ครับ นะ เดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่งครับ หน่อยเดียวครับ นี่ มาเบิ่งนะ วิธีการเอาง่ายๆ นะ เอาแค่นี้พอ นะ เล็ก 200 คะแนน กลางเท่าไหร่ครับ 600 คะแนน ใหญ่สุด 1,400 คะแนน หลังจากนั้นหน่วยการลงทุนนะ 5,900 จะมีรายได้วันละ 8,000 นะ ฮู้แล้วฮู้อีกครับ นะ 17,700 บาท สามชุด จะมีรายได้วันละเท่าไหร่ครับ 24,000 บาท แต่คุณจะไปลงทุนอะไรที่จะมีโอกาสได้วันละ 61,000 บาท แต่ใช้ทุนที่ 41,300 บาท ครั้งเดียวตลอดชีวิต ทีนี้เวลาทำงานเนี่ยผมขอ 7 วันให้ชนะคนข้างบ้านให้ได้ เพราะคนข้างบ้านคือตัวอิจฉาที่จะนำพาเราไปสู่ความล้มเหลว กลับไปนี่พวกเจ้าโดนแท้ๆ บ่โดนหน่อยก็โดนหลาย มาแล้ว มันมีหน้าจะท้องพวกนี้ มาเลยครับ ทำงานวันแรก เราดูเลยครับ นี่ ผมขอ 7 วันนะ วันที่ 1 นะ วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 5 6 วันที่ 7 ถอยอีกก็ได้ เอาไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทำงาน 7 วันชนะคนข้างบ้าน เอาไปครับ 7 วันทำไง กินดีใช้ดีให้บอกต่อคนกี่คน คนสองคนเนี่ย เวลาเราพาเขามาเนี่ย ถ้าเราเข้าใจ ถ้าเขาเข้าใจ บ่มีผู้ใดหรอกครับ อยากได้มื้อละพอนี่ครับ มันต้องได้อย่างนี้ แม่นบ่ แต่วันนี้มาดูนะครับ ถ้าทุกคนมาฟังเหมือนเรา เขาอยู่ใต้เรา เขาซื้อ 1,400 คะแนนเหมือนเรา เอาไปเลยครับ คู่ละ 7,000 อันนี้ก็ได้ 7,000 อันนี้ก็ได้ 7,000 เห็นไหม แต่วันที่สอง สองคนบอกต่อสองคน เห็นไหม จำไว้นะครับว่า เราอยู่บนยังไงก็ต้องมาต่อใต้เรา แม่ทีมหาก็มีสิทธิ์ติดตัวได้แค่สองคน ถ้าเกินเขาต้องต่อใต้เฮา เห็นไหม เมื่อไหร่ถ้ามีซ้ายสองขวาสองของลูกทีมเขาได้เหมือนเรา กลายเป็นซ้ายสองขวาสอง 7 2 14 14,000 เห็นไหม อันนี้ก็ซ้ายสองขวาสอง 7 2 14 14,000 ก็ยังจ่าย อันนี้ซ้ายสองขวาสอง 7 2 14 ไม่จ่าย จ่ายเท่าไหร่ครับ เพราะกระเป๋ามันบอกว่าได้ไม่เกินเนี้ย แต่ไอ้ที่มันมีกระเป๋าหนึ่งที่บอกว่า 3,500 3,500 ทำไมผมไม่อยากให้ซื้อครับ ถ้าคิดจะซื้อเอาไปดูแลสุขภาพ ถ้าเจ้าซื้อ 100 คะแนน 3,500 ถ้าคุณอยากได้ 200 คะแนน คุณต้องบวกอีก 3,500 เป็น 7,000 ครับ คุณต้องใช้เงินที่ 7,000 คุณถึงจะได้ 200 คะแนน แต่คุณได้ผลิตภัณฑ์เท่าๆ กัน เห็นไหม ครึ่งชุดกับเต็มชุดมันต่างกันตรงที่ว่า มีเงินพร้อมคือบ่พร้อม บ่มีกะหา บ่มากะ
กู้
แต่ข้อสำคัญผมให้เจ้าชนะเลยว่า ระยะเวลากี่วันก็ช่างเราช่วยกัน สองบอกต่อสองเป็นสี่ 4 8 16 32 64 เห็นปะ หลังจากนั้น 4 8 16 32 64 มาเบิ่งเลยครับ 7 4 เท่าไหร่ครับ
28
8 7 เท่าไหร่ครับ
56
8 7 32 มักน้อย มักน้อย 8 7 56 ถ้า 16 จ่ายสูงสุดวันเท่าไหร่ครับ
61,000
ออโต้ ออโต้ เห็นปะ แต่ของเฮาถ้าเฮาเลือกตามกระเป๋าน้อยลงมานะ อันนี้ 4 7 4 เท่าไหร่
28
จ่าย 24,000 เห็นไหม จ่ายแค่นั้นครับ 24,000 24,000 อันนี้กระจาย 8,000 8,000 8,000 เห็นไหม เพราะคุณเลือกกระเป๋า แต่แนะนำอย่างถ้าคุณซื้อครั้งเดียว มันมีสิทธิ์ วันนี้เห็นบอกว่ามีของแถม
วันนี้วันเดียวนะครับ
วันนี้วันเดียวนะ สำหรับคนที่จะซื้อใหญ่ เป็นไดมอนด์ ใช้เงินเท่านี้ครับ 41,300 บาท นะ ทองพ่อ ตาดี
ประธานก็ขายทองกัน
แต่ข้อสำคัญผมมาแรกๆ ผมก็ขายทอง เพราะอย่างครับ ไปถอนธนาคาร พี่สาวว่าให้ถอน มันเก็บบัญชีไว้ เพราะมันเป็นผู้จัดการ มาว่าเขาสิโดนตบ กูขายทองก็ได้เว้ย แต่นี่ 4 ปีขายทองออกเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่เป็นที่ดินเป็นอย่าง โอ้ย เดี๋ยวนี้แล่นนำก้นอีหลีครับ ชนะให้ได้ พวกเฮาบ่ฮอด 100 ปีก็ตาย แต่พวกเจ้านั่งอยู่นี่ บอกตรงๆ เลยว่า เจ้ากับผมบ่ได้หนุ่มไปหน้า มีที่เฒ่าไปซุมื้อ แม่นบ่ครับ ชนะให้ได้ ชนะคนข้างบ้าน หัวติดกัน คนกรุงเทพฯ บ่ไปอิจฉาพวกเจ้าครับ คนอิจฉาเจ้าคือคนบ้านเดียวกันครับ อีหลี จนเมื่อใดเขาดูหมิ่นมีกินมันบ่ว่าดี มันอิจฉามัน เฮาขายยาบ้า หน้าตาจังมัน มันสิเฮ็ดหยัง ถ้าบ่ขายยาบ้า กูบ่ได้ขายยาบ้าเว้ย กูขายยาดีเว้ย เนี่ย เห็นบ่ ซอยกัน บอกตรงๆ และพวกเขาน่ะเป็นลูกทีมชาญชัย เป็นลูกทีมผู้ว่าชาญชัย แล้วไปซอยเจ้าฮอดบ้าน
แม่น ตอนประธานไปหาแม่ใหม่ๆ
นี่ไปหาใหม่ๆ หน้าตายังไม่ได้เพิ่ม
ประธานเอาขับรถเบนซ์มาทางนี้ สั่งแกก็ไปนะ ประธานคนนึง
เนี่ย เห็นบ่แม่ลำพึงเดี๋ยวไง
เอา
ได้เงินเข้ากระเป๋า ตอนนี้จะเข้า 1 ล้านแล้ว ระยะเวลาตอนโควิดเนี่ย
ค่ะ
เฮ็ดจักเดือนเอง เฮ็ดมาได้จักเดือนขึ้นผู้อำนวยการ 5 เดือน
5 เดือน นี่ก็จะใกล้จะเข้าที่ปุ้ย
นั่นเห็นบ่ล่ะ เพราะหยัง เพราะว่าองค์กรของเราเด้อเนี่ย เราปิดตรงนี้นะ พอเราปิดเนี่ยปั๊บ ทีมงานใต้เราไม่จำกัด สรุปสุดท้าย นั่งอยู่นี่ ต้องมีผู้ใดอยู่เทิงก็แล้วกันล่ะ ใครตัดสินใจก่อนก็อยู่บน ใครตัดสินใจช้าก็อยู่ล่าง แต่จะอยู่บนอยู่ล่างก็ซ่าง เวลาแม่ทีมอยู่บนเขาก็ต่อยเฮานั่นแหละ อย่าไปเสียเปรียบคนที่ยังไม่มา เพราะคนที่ยังไม่มา ถ้าเกิดเขามาเขาตัดสินใจก่อน เขาอยู่บนนี่ เจ้าต้องรีบตัดสินใจ เอาใบสมัครมาเขียนเลย เสียเวลา เขียนยัง
เขียนแล้วครับ
เขียนแล้ว
ครับ
ลงรหัสยัง
ลงแล้วครับผม
ว่าลงเท่าไหร่ ถ้าลงบ่ฮอดเท่านี้รีบ top up รีบ top up ถ้าเกิดคุณมี 100 คะแนน 200 600 คุณยังไม่มีกระเป๋าใหญ่ เพราะเวลาทำงานคุณจะไปเสียเปรียบตอนปลาย คุณเสียเปรียบตอนปลายยังไงก็เสีย ชาญชัยได้ซุมื้อย้อนหยังครับ เพราะผมเลือกใหญ่ ผมเอามื้อละ 60,000 เดือนละล้านแปด ปีละ 20 กว่าล้าน แต่ผมบ่ได้คนเดียวนะ แม่มันได้ ลูกมันได้ มันอยู่ใต้เฮา นี่คือหลักๆ บ่ได้เอาเปรียบครับ แต่มาก่อนเว้ย แค่นั้นเอง เออ กะซ่างเจ้าแล้ว นี่เด้ แหวนก็ได้เด้ แหวน
ยังบอกไม่บอก
นะ เอา โอเค พอเข้าใจเนาะ บ่เข้าใจตรงไหนให้ถาม ทุกคำถามมีคำตอบ ตอบได้ก็ตอบ ตอบบ่ได้ก็ตอบ นอกจากขี้เกียจตอบเนาะ จบแล้ว เดี๋ยวก็เอามาเลยครับ
มันสงสัยแบบว่า สมมติว่าคนที่ปิดไดมอนด์เลยแล้ว เขาปิดแล้วเขานั่งเฉยอ่ะ
เอ้า
บางคนนั่งเฉยนะ
ถามไปว่า 70 ล้านคนในประเทศไทยอยู่ใต้เฮานี่ สมมุตินะ เขาไปเจอใน ก ใน ข ทุกคนต้องมีซ้ายขวาใช่ไหมครับ ถ้าเขานั่งเฉย เราอย่าให้เขาเฉย ที่เขาเฉย เพราะเขาบ่เข้าใจ แค่นั้นเอง ผมไปเบิ่งแล้ว ไอ้ซุมบ่เข้าใจ คือเจ้านั่นแหละ มื้อนี้มานั่งหน้ากำลังเข้าใจเด้ แต่ก่อนนี่ก็บ่ฮู้คือกัน มึนตึบ เพราะสาเหตุผมบอกว่าไม่มีใครหรอกครับที่ไม่อยากได้ ไม่มีใครที่ทำงานไม่เป็น ถ้าเราความเข้าใจให้เขา ที่ไอ้คนมันนั่งซื่อๆอยู่บ้านเพราะหยัง มันเคยผ่านมาหลายแล้ว มันซื้อกินโดยบ่ได้ตั้งใจ บ่อยากอีหยัง เฮากระตุ้นเขาบ่ทันเป็น บ่ยากครับ
ครับ
70 ล้านคนในประเทศไทย ผมบอกเลยว่าที่มาอยู่ใต้เฮา มันสิเฮ็ดพร้อมกันจัก 100 คน มันเป็นไปบ่ได้ อาจสิมีคนนั่งกินอยู่บ้านก่อน เดี๋ยวกูเบิ่งมึงก่อน แล้วมึงได้บ่ กูสิไปกับมึง มันคือเรื่องปกติ แต่ถ้ามึงเฮ็ดแล้วบ่สำเร็จ กูว่าแล้วสมแม่งแน่นั่น มันเป็นจังซั่น เฮาฮู้แล้ว เฮาต้องสำเร็จดิ เราจะไปเดินกับคนที่มันไม่ทำทำไม แม่นบ่ล่ะ เออ
เข้าใจ
เออ นั่นแหละ มันบ่ยาก ฟัง
ฟัง
ถ้าเป็นไปได้ อย่าไปสนใจคนที่ไม่ทำ
พัก
อย่าไปสนใจคนที่นั่งดูเรา แม่นบ่ล่ะ เฮาเฮ็ดมา มันบ่เฮ็ดก็แล้วแต่มัน
โอ้ เข้าใจ เข้าใจแล้วครับ
ปรบมือแน่
เอาทำอย่างเดียว บ่ต้องไปสนใจมัน
สอนวิธี
โอเค
สอนวิธีจับปลาให้เขา อย่าจับปลาให้เขากิน ถ้าจับปลาให้เขากิน ถ้าเขากินแล้ว เกิดมันเป็น ให้มันกินพร้อม สอนพร้อม มันสิยาก มันก็หาคือเฮา แม่นบ่ครับ
ครับ
เงื่อนไข แต่ข้อดีของมันคือหยังครับ ไม่บังคับรักษายอดทำเป้า เห็นไหม ถ้าเป็นบริษัทอื่นนะ สิ้นเดือนปั๊บ บ่ทันได้หยังเลย กินบ่ทันเบิด หาคนบ่ได้ รักษายอด แม่นบ่ ซื้อไปกองไว้ เอ กินก็บ่ได้กิน ย่างจนสะดุดสิส่ง เอา โอเค จบแล้ว พอ